สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random กับหัวข้อ Love Story นะคะ มาดูกันว่าวันนี้เป็นเรื่องราวความรักของใครและรูปแบบไหนนะ โอเค ก็ก่อนอื่นขอดู ลัคนาราศี แล้วก็ลักษณะ นิสัยของคุณของเขากันก่อนนะ ขอดูของคุณก่อนเลยนะคะ อืม โอ้โห รู้สึกถึงความอบอุ่น รู้สึกถึงความอบอุ่น อ่อนโยน พลังงานดีๆในตัวคุณมันแผ่ซ่าน เอาขอดูของเขาหน่อย โอ้โห วันนี้เป็นน่าจะเป็นเรื่องราวของคนดีๆสองคนมาเจอกันนะ โอ้โห เอ่อ ตัวคุณนะคะอยู่ใน ลัคนาหรือราศี ก็อาจรู้สึกถึงธาตุ ธาตุดิน ธาตุดิน กันมังกรพฤษภ แล้วก็มี มีเมษ มีสิงห์ แล้วก็ มีธาตุน้ำนิดหน่อยนะ มีนกรกฎพิจิก ตัวคุณเนี่ย คุณดูสมบูรณ์แบบมากๆเลยอะ คุณดูเพียบพร้อมอะค่ะ พร้อมไปหมดทุกด้าน รูปร่างหน้าตาฐานะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ มีพลังงานที่อบอุ่นอ่อนโยนมากๆเลย ชอบดูแลคนอื่นมากๆ ดูแลคนอื่นเก่ง ไม่ใช่แค่เฉพาะกับคนรักนะ คนอื่นๆรอบๆตัวคุณนะคะ เพื่อนร่วมงาน ครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง คุณจะเป็นคนที่ดูแล เป็นคนจัดการ นู่นนี่นั่น สมมุติถ้าคุณจะไปเที่ยวกันอะ ไปเที่ยวในกลุ่มเพื่อนอะ คุณจะเหมือนเป็นเหมือนแม่งานนะคะ เป็นคนที่คอยจัด จัดตาราง ว่าแบบ เออ จะไปเที่ยวไหน อะไรยังไง พักที่ไหน เราจะไปกินอะไร ร้านอาหารอะไร คุณจะเป็นคนจัดการให้ทุกอย่าง เออ เป็นคนที่อำนวยความสะดวกให้เพื่อนฝูง ดูแลทุกคน จัดการว่า โอเค ใครต้องทำอะไรยังไง อะไรแบบเนี้ย คุณมีหัวใจที่ อบอุ่นและอ่อนโยนมากๆ แล้ว แล้วที่แปลกก็คือไพ่หกใบที่บอกตัวตนคุณสามใบใช่ไหมคะ แล้วก็บอกตัวตนเขาสามใบ ทุกใบมีแต่พลังงานดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม เป็นไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ คุณดูสดใสด้วย เป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ คนรอบตัวคุณน่าจะรักคุณอะ เพื่อนฝูงน่าจะรักคุณ แล้วก็ชอบที่จะอยู่ใกล้คุณ พลังงานคุณดี แล้วก็สามารถเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างได้ด้วย อืม ส่วนเขา เขามีธาตุดินนะคะ มีลัคนาหรือราศีที่อยู่ในธาตุดิน กันมังกรพฤษภ แล้วก็มีธาตุไฟนี่นะเป็น ราศีสิงห์ เอ้ย เดี๋ยวอีกนิดนึงผู้อ่านรู้สึกว่า คุณ คุณนะ อาจจะเกิดวันพฤหัสด้วยก็ได้ บางคนหน้าเด็กด้วย ดูเป็นคนฉลาดอะ ดูเป็นคนฉลาด ลักษณะเหมือน ลุคเหมือนพวก ครูบาอาจารย์อะไรอย่างนั้นน่ะ เออ ดูเป็นคนดูมีความรู้ ดูเป็นนักวิชาการ อืม ส่วนเขานะ เขาเนี่ย เป็นคนที่ขยัน อบอุ่น มั่นคง รักครอบครัว แล้วก็มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง เออ อะไรจะดีขนาดนั้น เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ หน้าที่การงานก็ดี การเงินก็เยี่ยม การเงินก็เยี่ยมเลย เออ แล้วหาเงินเก่งด้วยนะคะ ทำงานเก่งไม่พอหาเงินเก่งอีก อืม เขาอาจจะดู แต่งตัวจัดนิดนึงนะ บางคนแต่งตัวจัด แต่งตัวจัดในที่หมายถึงว่าชอบแต่งตัวค่ะ แต่งตัวเป็น แต่งตัวดี ชอบการแต่งตัว ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว อ่า อาจจะดู ดูเจ้าชู้ ดูเหมือนจะเจ้าชู้ เพราะเขาดูมีเสน่ห์ ดูแล้วน่าจะมีคนอยากเข้าหาเยอะ แต่เขาก็ไม่ได้แบบเจ้าชู้ เป็น เพย์บอย เพย์เกิล อะไรขนาดนั้นนะ ผู้อ่านว่าเขาแค่เป็นคนมีเสน่ห์อะ แล้วก็ แล้วก็รู้จักใช้เสน่ห์เป็น เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนวิ่งเข้าหาคนอื่น ไม่ได้ไปตามจีบคนนู้นคนนี้ แต่แบบเวลามีใครเข้ามา เข้ามาหาเขา เข้ามาพูดคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีการพูดจาดีๆอะค่ะ คือไม่ได้แบบปฏิเสธให้คนอื่นเสียหน้า แต่ก็ มี มีการรักษาท่าที นึกออกปะ คือ ทีเล่นทีจริงอะ ดู friendly ดูอัธยาศัยดี อืม คือเข้าถึงได้ เข้ามาคุยได้ ไม่กัดอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ ถ้าจะปฏิเสธก็คือมีวิธีปฏิเสธแบบ อ่อนโยน ละมุนละม่อม ไม่ทำให้คนที่ถูกปฏิเสธรู้สึก รู้สึกเฟล รู้สึกเสียหน้า รู้สึกหน้าแตก แบบเขาไม่เอาฉันอะไรแบบเนี้ย เขาจะ เขามีวิธีของเขาอะนะคะ อ่ะ อันนี้คือลักษณะของเขานะ โอเค แหม ถ้าเป็นเรื่องราวของตัวพ่อตัวแม่มาเจอกันขนาดนี้ <laughs> พลังงานดีทั้งคู่ขนาดนี้ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์วันนี้จะเป็นยังไง ไหนดูซิ โอ้โห เดี๋ยวนะ วางด้านนี้ดีกว่า พลังงานคล้ายกันอยู่นะ คล้ายกันมากเลยอ่ะ ขอเลื่อนหน่อย อืม โอเค ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คือคุณกับเขาอะชอบกันแหละ ต่างคนต่างรู้สึกชอบ รู้สึกถูกอกถูกใจ รู้สึกเหมือนแบบ เจอคนที่ใช่ เขาก็ รู้สึกอย่างนั้นอะเขารู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้ว เจอคนที่ ถูกสเปค ถูกใจ อยากทำความรู้จัก อยากคบหา เขามองเห็นคุณเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่ เพอร์เฟกต์ เป็นคนที่ดูสมบูรณ์แบบ ส่วนคุณเองก็ดู มองเขาเหมือนเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆ มีแรงดึงดูดประหลาดประหลาด แล้วคุณก็รู้สึกว่า โอ๊ย เขาอะจะชอบฉันเหรอ เขาดูดีขนาดนั้น เขาดู perfect อะ เขาดูมีอะไรบางอย่าง เขาดูมีเสน่ห์ขนาดนั้น เขาจะชอบฉันเหรอเนี่ย อะไรแบบนี้ แล้วสองคนเนี่ยมีความคิดที่เหมือนกันด้วย เขาเองก็รู้สึกอย่างนั้น เขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย คุณเพียบพร้อมขนาดนี้อ่ะ คุณจะสนใจเขาเหรอ คุณจะต้องมีตัวเลือกแน่เลย คุณเองก็มีความรู้สึกอย่างนั้นว่า เขาคงไม่สนใจฉันแน่เลย ฉันไม่น่าจะแบบไปดึงดูดใจดึงดูดสายตาเขาขนาดนั้น เขามีตัวเลือกมากมายอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีเขาถึงจะสนใจ มันดูไม่มีทางเลย ฉันจะทำยังไงดีถึงจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ถึงจะได้รู้จักกับเขา แต่สุดท้ายแล้ว คุณสองคนน่ะก็ได้ทำความรู้จักกันจนได้ ก็ได้ ชอบพอกัน เริ่มเดท เริ่มคุยกัน เริ่มศึกษาดูใจกัน แล้วมันก็เป็นไปด้วยดีด้วย เริ่มมีความรู้สึกดีๆ อืม เริ่มมีความรู้สึกดีๆ แต่มันก็อยู่ในช่วงที่ดูดูกันอยู่ มันเหมือนกับว่าเริ่มทำความรู้จักต่างคนต่างแอบชอบกัน อืม ผู้อ่านรู้สึกถึงการแอบชอบ ยังไม่เปิดเผยใจมากนัก เหมือนแบบคุณก็รู้สึกว่าเขาน่าจะชอบคุณแหละ เออ แต่ก็เขาก็ยังไม่ได้พูดออกมาตรงๆอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ขอคบแบบจริงจังสักที อาจจะมีชวนไปกินข้าว ชวนไปดูหนัง ชวนไปเดทอะไรอย่างนี้ คุณก็ว่า เออ อาการอย่างเงี้ย เขาชอบฉันแหละ แล้วคุณก็ ก็มีความสุขนะ ก็มีความสุขกับการคบหา กับการพูดคุย กับการทำความรู้จักเขา เขาเองก็ enjoy เหมือนกัน เขาก็รู้สึกสนุก รู้สึกมีความสุขที่ได้รู้จักกับคุณ แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่า คุณน่าจะ สนใจเขาอยู่แหละ อืม แต่ทีเนี้ยทั้ง ทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนแบบดูดูกันอยู่อะค่ะ ดูดูแล้วก็ รอคอยจังหวะ รอคอยเวลาด้วย เหมือนกับว่าไม่อยากรีบร้อน ไม่อยากรีบร้อนมากนัก ตัวเขายังไม่แน่ใจอะ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณ เหมือนคุณจะ ลุกก่อน เป็นฝ่ายรุกก่อนเขา ตัวคุณอาจจะค่อนข้างมั่นใจ มั่นใจแล้วก็ชัวร์ในความรู้สึกของตัวเองมากกว่าเขา ตัวเขาเนี่ย รู้แหละว่าเขาชอบคุณ แต่เขายังไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง เหมือนอยากจะดูใช้เวลาดูให้นานๆกว่านี้ แต่ตัวคุณมีความมั่นใจมากกว่า เออ เขายัง เขายังไม่แน่ใจ เขายังลังเลอยู่ คุณอาจจะเป็นฝ่าย รุกเขามากกว่าเดิม คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เริ่มยัดยัดถามถึงความสัมพันธ์ อืม ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดูเพิ่มเติมก่อนมันเกิดอะไรขึ้น อืม ผู้อ่านว่า เขาอะตัวเขาอะ ที่ยังไม่ ไม่แน่ใจ อาจจะเพราะยังลืมอะไรบางอย่าง ยังลืมใครบางคนไม่ได้ แล้วพอคุณได้มารู้ความจริง ว่า เขายังมีใครบางคนอยู่ในใจ หรืออาจจะเป็นแผลในใจ เป็นปมในใจของเขาที่ใครบางคนเคยทิ้งเอาไว้ ความรักครั้งเก่านั่นเองนะคะ คนเก่าๆของเขา หรือตัวเขาเองอาจจะยังไม่ลืมคนคนนั้น ยัง ยังมีคนคนนั้นอยู่ในใจอยู่ แล้วมันทำให้คุณเนี่ย รู้สึก เสียใจอะ เจ็บปวด รู้สึกเหมือนแบบมันพังทลาย เป็นสิบดาบเลย เจ็บปวดนะคะ อืม คุณเองก็มีแอบคิดว่าเขาอะ อาจจะแบบมีคนอื่นหรือเปล่า เขายังลืมคนเก่าไม่ได้หรือเปล่า เขายังกลับไปติดต่อกับคนเก่าหรือเปล่า ผู้อ่านอยากเปิดไพ่เพิ่มอ่ะ เดี๋ยวนะ เพราะมันดูจบแบบคาราคาซัง ขอเปิดไพ่เพิ่มอีกนิดนึง คือรู้แหละว่า ถ้าถึงแค่ตรงเนี้ย ผู้ฟังอ่ะ ก็จะแบบว่า อ้าว แล้วมันยังไงต่ออ่ะ อยากรู้ เพิ่มอีกหน่อยได้ไหม <laughs> อะไรอย่างนี้ อ่ะ ผู้อ่านก็อยากรู้นะ คือคุณ คุณคิดว่าเขาอาจจะมีความลับ มีอะไรอยู่ในใจที่บอกคุณไม่หมด อาจจะยังแอบติดต่อกับคนเก่าหรือเปล่า อาจจะยังมีใครอยู่ในใจหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวเขาเองอะ เขาดูมีความสับสน เขาดูมีความลังเล ดูมีความไม่แน่ใจไง อืม แล้วก็ อาจจะมีปมในใจกับคนเก่าๆ ความรักครั้งเก่าที่มันฝังใจ เคยผิดหวัง เคยเสียใจมาก่อนอะไรอย่างนี้ คุณเองพยายามที่จะ ช่วยเยียวยาเขา พยายามที่จะทำ ทำดีกับเขาอะค่ะ ให้ความรักความอบอุ่น เป็นสไตล์คุณเลย เพราะคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อคนที่อยู่รอบๆตัวคุณอยู่แล้วอะ เหมือนคุณพยายามจะหยิบยื่นความ ความอบอุ่นนี้ ความรู้สึกดีๆอย่างนี้ พยายามทำความเข้าใจเขาอะค่ะ เขาเองเนี่ยก็พยายามเหมือนกัน พยายามที่จะลืม คุณก็อดทนรอนะ ทั้งสองคนเนี่ยเหมือน เหมือนแบบให้เวลากันและกันนะ คุณ คุณให้เวลาเขา พอคุณรู้ปัญหาของเขาแล้วอะ ผู้อ่านรู้สึกว่ามาถึงจุดเนี้ย เขาอาจจะบอกปัญหากับคุณว่า ว่าปัญหาจริงๆอะมันคืออะไร เช่น บางคน บางคนอาจจะบอกว่า เอ่อ ปัญหาของเขาคือเขายังลืมรักครั้งเก่าที่มันเคยเป็นบาดแผลในใจของเขาอะ คนรักเก่าอาจจะเคยสร้างบาดแผลอะไรบางอย่างให้กับเขา แล้วเขายังลืมไม่ได้ แล้วคุณก็บอกว่า อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร คุณรอได้ คุณจะค่อยๆเยียวยาจิตใจเขา คุณจะทำให้เขาเห็นเองว่าคุณเนี่ยไม่เหมือนคนเก่า คุณดีกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณก็อดทนรอไปนะ เขาก็เอง ตัวเขาเองก็ใช้ความพยายามที่จะลืม พยายามที่จะรักษาบาดแผลของเขาตรงนั้นให้ได้เหมือนกัน หรืออีกกรณีหนึ่ง สิ่งที่คุณได้รับรู้จากเขา สิ่งที่คุณได้รับรู้จากเขาก็คือ คนเก่าๆในชีวิตของเขาที่เคยมีความหมายที่เคยมีความสำคัญเนี่ย คนที่เขายังยังไม่สามารถลืมได้เนี่ย ยังวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของเขาอยู่ อาจจะไม่ได้คบหากันแบบ ไม่ถึงขั้นกับกลับไปคบกันน่ะ แต่ว่าก็ยังกลับมาให้เขามีความรู้สึกบางอย่างอยู่ แต่เขาก็ชอบคุณแหละ เขาก็ชอบคุณไปแล้ว แต่พอคนเก่ากลับมามันก็มีความรู้สึกแบบนิดๆอ่ะ มันจะมีนะคะ คนกรณีแบบนี้ ด้วยความที่คนคนเนี้ย เอ่อ แฟนเก่าของเขา คนรักเก่าของเขาคนเนี้ย ค่อนข้างที่จะ มีอิทธิพลต่อใจเขาอะ คือเขาอาจจะเคยรักคนคนนี้มาก เป็นคนที่ เขาเคยคิดที่จะจริงจังด้วย แล้วเขา เลิกลากันไป มีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้ เขาก็ move on แล้วจนมาเจอคุณแล้วเขาก็รู้สึกถูกอกถูกใจรู้สึกชอบคุณ กำลังเรียนรู้ดูใจกับคุณแล้วอยู่ๆวันหนึ่งคนเก่าคนนั้นน่ะดันกลับเข้ามาอาจจะกลับเข้ามาแค่ทักทายมาพูดคุย เหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่มันมันมีความรู้สึกอ่ะ มันก็ต้องมีใจสั่นบ้างมันก็ต้องมีหวั่นไหวบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแล้วมันทำให้ตัวเขาเองด้วยความที่ผู้อ่านมองตั้งแต่ว่าเอ่อลักษณะนิสัยของเขาคนนี้นะคะเขาดูเป็นคนที่จริงจังอะดูเป็นคนที่มีความมั่นคง ถ้าเขาไม่แน่ใจอะไรเขาคงไม่ตัดสินใจเขาคงไม่ เช่นถ้าเขายังไม่แน่ใจอะว่าเขาจะหวั่นไหวกับแฟนเก่าเขาไหมเขาตัดแฟนเก่าเขาออกไปได้จริงๆไหมเขาก็ไม่กล้าที่จะ คบหากับคุณแบบ แบบจริงจังอะไรแบบนี้ เพราะมันก็จะเป็นการทำร้ายคุณด้วย มันก็ไม่ยุติธรรมกับคุณด้วยเออ แล้วยังไงต่อ หลังจากอดทนผ่านไปแล้วเนี่ยแล้วมันจะยังไงอ่า โอ้โหโอเค happy ending สุดท้ายแล้วนะคะความอดทนพยายามเป็นผล อาจจะต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งรอนานหน่อย แต่ คุณเห็นอะไรไหมสิบถ้วยมัน fulfill นะ lover คุณกับเขาสุดท้ายก็คือคู่กันเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบแล้วเขาก็จะได้เจอความรักที่จริงจังที่จริงใจเป็นความรักที่ perfect สมบูรณ์นะคะ อยู่กันอย่างมีความสุขคุณเองก็เหมือนกันคุณเองก็จะได้เจอรักแท้รักที่สมบูรณ์แบบคือไม่มีอะไรติดค้างคาใจอีกแล้วเพราะว่าเขาเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเขาผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วเขาถ้าเขามีปมเขาเคลียร์ปมแล้วถ้าเขายังคาใจกับคนเก่าอยู่เขาก็ เคลียร์คนเก่าออกไปจบสิ้นแล้ว ตรงเนี้ย เมื่อมาถึงจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ยากที่สุดไอ้จุดช่วงเวลาที่เขาต้องไปเคลียร์เคลียร์ปมเคลียร์ปัญหาอะไรของเขาเองและคุณก็ต้องรอรออย่างใช้ความอดทนด้วยเนี่ยมันยากลำบากนะ ห้าเหรียญเนี่ย คุณต้องรออย่างอดทนเลยอะตัวเขาเองก็พยายามอย่างหนักเหมือนกันนะคะช่วงนี้แหละที่ผู้อ่านเป็นห่วง คือ ถ้าโอเคมันผ่านจุดนี้ไปได้ทั้งคุณและเขาผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเนี่ยสวยงามเลยนะคะ สวยงาม อืม ก็ขอให้ผ่านช่วงเวลาบททดสอบที่แสนสาหัสอันนี้ไปได้โดยเร็วนะคะ เพื่อที่จะได้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่มันเป็นเนี่ยสิบถ้วย Lover สิบถ้วย รักกันได้อยู่ด้วยกัน ได้ลงเอยกันสร้างครอบครัวมีความสุข happy ending เฮ้ย โอเค จบดี อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ